สบายดีทุกคนเนาะในคลิปนี้เนาะซึ่งจะก็จะมาสอนคือเก่าทุกคนเนาะมาสอนให้ทุกคนนั้นเทรดสร้างกําไรโดยตนเองทุกคนเนาะว่าเพราะว่าทุกคนเข้ามาแล้วทุกคนเนาะแน่นอนทุกคนทุกคนหู้เนาะว่าทุกคนนั้นจะสร้างกำไรในแบบไดเป้าหมายของทุกคนคือสร้างกําไรแน่นอนเนาะที่เข้ามาในวงการเทรดนี้ทุกคนเนาะฉะนั้นเนาะแน่นอนเนาะซอมมันมี2องทางเลือกนะจุดที่เราจะสร้างกําไรคือบายกับเซลขายกับซื้อเนาะฉะนั้นทุกคนจะห้ได้แน่ๆเนาะว่า ในออเดอร์นี้เาควรซื้อในออเดอร์นี้เขาควรขายเนาะทุกคนจะหูดได้แนวได้ซึ่งในคลิปนี้ทุกคนนะบอลจะเป็นมือใหม่มือเก่าศึกษาได้ทุกคนนะในงบ190ยกว่าสิบนะรออของแจ็คนี้แจ็คจะออกซองออเดอร์เท่านั้นซองออเดอร์ติดต่อกันเลยนะจะบุบขามบอลยังเลยนะซึ่งแจ็คจะบอกหนะเป็นอยังแจ็คคือซื้อเป็อยังคือขายในออเดอร์นั้นนะนะอ่ะโอเคนะมานะเริ่มออเดอร์นี้เลย เดี๋ยวมาเดินได้เลวันนี้มาเทรดกราฟทองคำนะทุกคนนะเพราะว่าสุดแล้วนี่แจ็คเดเทรดของกราฟอ่ากราฟ XRP เป็นวะเนาะอ่าฉนะะ,ะนั้นนะในคลิปนี้นะแจ็คมาเทรดกราฟของอ่าทองคำนะทุกคนนะกราฟทองคำกราฟทองคำโอเคนะเอาเดินี่นะมั่นใจได้เลยมั่นใจได้มั่นใจมั่นใจยังมั่นใจขายทุกคนนะมั่นใจขาย เลยนี่มันใจยายเป็นยังคือว่ามันใจขาข่เนาะนี่เป็นจุดสาเหตุที่มีห้แจ็คนั้นมันใจขาขเนาะแจ็คแตมให้เบิ่งเนาะมันขึ้นไปต่ำในโซนนี้เด้เนาะขึ้นไปต่ำโซนนี้โซนนี้เป็นแนวฮับเก่าเนาะแนวฮับเก่าเนาะแนวฮับเก่าทุกคนเนาะแนวฮับเก่าโซนนี้เป็นแนวฮับเก่าแล้วเป็นแนวต้านของแทงของเฮาตัวนี้นะแทงปัจจุบันเนี่ยเป็นแนวต้านทุกคนแล้วจุดนี้อีกเนาะที่บงบอกเนาะที่แจ็คมั่นใจในซื้อทุกคน เออมันแจ้งในขายทุกคนนะมันขึ้นไปต่ำในโซนในในในหนึ่งจุดนะสองจุดนี่สามจุดนี่ทุกคนนะชี้วงบอกให้แจกนั้นมันแจ้งขายนะเพราะว่ามันขึ้นไปต่ำโซนนี้โซนนี้เป็นอ่าแนวต้านใหม่และเป็นเนีครับเก่าเป็นวะอ่ามาเบิ้องต้นกันวินวะอ่ะวินไปทุกคนนะวินไปเห็นปะเอาเดิมเอาเดิมแรกวินไปนะเอาเดิมที่สองมาหนิเอาเดิมที่สองดะแจ็คจะบวข้าวอาเดินนะแจ็คจะบวข้าวอาเดินแจ็คจะออกเทร์เดินนะอ่าโอเคนะทุกคนนะโอเคนะเอาเดินนี่งได้ มันใจวะมันใจซื้อเป็นปะมันใจซื้อเห็นปะซื้อซื้อทุกคนครับียังคือซื้อล่ะมันขึ้นไปทะลุแล้วทุกคนมันปะไ่เชียนราคาแล้วเดี๋ยวจะอันเดอร์ไปยังแจ็คซื้อๆได้เอาเดินนี้ได้ผนได้เปยังแจ็คคือซื้ออ่ะแต้มให้เบิ้งเลยทุกคนสังเกตว่าโซนนี้เนาะเมื่อกี้ที่ว่ามันขึ้นไปต่ำเนาะแล้วทุกคนสังเกตแทงลอทาของมันตัวนี้ขึ้นทะลุและปะไ่เชียนทึงเนาะซึ่งมันก็กลายในโซนที่อ่าเป็นแนวต้านใหม่ของมันนี่เนาะฉ ในโซนนี้ทุกคนเนาะมันทะลุขึ้นไปหน่อยหนึ่งสร้นโอกาสที่มันจะเอาไซตเฉียนมันหลายทุกคนเนาะหลายเลยในจุดนี้ทุกคนเนาะจนที่มันจะขึ้นไปหาแนวต้านเั็นที่นี่เนานะออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ในสองทุกคนทุกคนมาวินงปะเจ๊วาวินเนาะมันใจเดป้ปึ๊บเห็นปะได้มาเจนะ็ดร้อยสองออเดอร์เดะปิดซื้อทุกคนนะเห็นปนะเกือบเสมือนทุกคนนะเกือบเสมอแต่ว่าปิดซื้อเนี่ยทนะุกคนสองออเดอร์นั่นแะจกวาได้มาเจ็ดร้อยละเจ็ดร้อยทุกคนนะได้มาเจ็ดร้อยก็ชื่อว่ายเนนาาะะลาย ลายพอสมควรทุกคนอ่ะอ่ะนะเห็นปะซองออเดอร์ทุกคนนะซองออเดอร์แจ็ควินมาซองออเดอร์ที่แจ็คได้ออกไปนั่นเนาะนี่ก็เป็นกรณีศึกษาดทุกคนนะพี่เคราะห์ตามเทมเพียนนะว่าเป็นอย่างไรคือซื้อเป็นอย่างไรคือขายดทุกคนนะคือในโซนนี้อ่ะเห็นปะในออเดอร์นี่นะนะถ้ามาสาเหตุที่มันลงมาปิดขายเนี่ยแนวเด์นีทุกคนสังเกตนะนะอยากจะแต้มไปเบ่งอ่ะเห็นปะโซนที่ว่าอ่ะบิ๊กเนาะอ่าโซนที่ว่ามันปิด ยย้อนอย่างทุกคนเนาะในออเดอร์นี้เนาะเป็นยังมันขึ้ต่ำลงมาเด้อทุกคนต้องมีจุดสังเกตนะอ่าโซนเนี่ยระยะหนึ่งจุดที่หนึ่งแล้วทุกคนเนาะจุดที่สองในทุกคนต้องเบึ้งย้อนหลังได้ว่าในโซนนี้มันต่ําในจุดใดเนี่นี่แน่นอนเลยเนาะปลายแสงเทียนตัวนี้กระแมนแมันคือกันทุกคนเนาะไอ้ปลายแสงเทียนตัวนี้เนาะอ่านี่เนาะมาเท้าคิดเนี่ยปลายแสงเทียนไอ้คิดมามันจะเพียงกันเลยนะเพียงกันมาเนี่ฉะนั้นอันนี้คือจุดที่หนึ่งเนาะจุดที่หนึ่งนี่จุดที่สองเนาะจุดที่สามนี่จุดที่ สี่จุดนี้เนาะที่เฮ็ดให้เจ้านั้นมั่นใจเนาะว่าออเดอร์นี้ปิดขายหรือปิดซื้อเนาะวิธีเข้าสาร้างกำไรนนววทุกคนนะ,นะ,นะ,ะอ่ะไอ้วัดร okay ทุกคนนะซองออเดอร์นะทุกคนนะซองออเดอร์นะซองออเดอร์ก็ถือว่าโอเคทุกคนนะกะสำหรับคลิปนี้ทุกคนนะกะซองออเดอร์นะให้กับทุกคนนะอ่าให้กับทุกคนเอาไปปรับนำไซสร้างกำไรด้วยตนเองทุกคนนะอ่าซึ่งคลิปนี้แจ็คกะมาเทรดในออเดอร์นี้อ่าในออเดอร์บหลายทุกคนนะกะซองออเดอร์เท่านั้นเนาะ ในซองอัเดอร์นี้กะว่บบาจะเป็นบทเหียนให้กับทุกคนได้นะทุกคนนะวงว่าทุกคนจะได้เทคนิคในไม่ในในการวิเคราะห์หม่ทุกคนนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ไปายทุกคนเด้ออ่ะคลิปนี้วังว่าทุกคนจะได้บทเหียนนะทุกคนนะไปายทุกคน